ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นหนังเป็นหนังเรื่องแรกด้วย แล้วก็เป็นเป็นโปรเจกต์ใน เขาเรียกว่าอะไรเป็นหนังแบบที่เราอยากทำเราอยากดูด้วย แล้วก็โชคดีมากครับที่ที่ได้พี่ยอชมา produce แล้วก็ได้ได้ จี ดี เอช เป็นเป็นเป็นสตูดิโอครับมันก็เลยกลายเป็นการ collab กันที่ที่น่าจะมี ความน่าสนใจอะไรอะไรมากในฐานะ คนทำก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ยิ่งยิ่งทีมนักแสดงที่ เอาจริงนี่เป็นความโชคดีของผมมากคือนี่นี่คือนักแสดงที่ผมไม่มี choice อื่น นี่เป็น choice choice เดียวตั้งแต่เขียนบทตั้งแต่แรกเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้ครบทุกคนก็ผมรู้สึกว่าผมได้ใช้แต้มบุญอย่างเต็มที่แล้วครับ ก็
แต้มบุญเลยเหรอ
ฝากหนังด้วยนะครับ
ทำไมทำไมต้องเป็นสี่ศูนย์สี่อะคะแบบมันเลขในใจหรือว่าให้เลขงวดนี้หรือยังไง
ครับผม
อ่
เฮ้ย
อ่า
า
เอาแล้ว
ผมขอขอขอเตือนทุกท่านว่าผมพยายามตามเลข สี่ศูนย์สี่ มาสักพักแล้ว
อ๋อ ซึ่ง
ยังไม่ประสบความสำเร็จเลย
โอเค
ก็คือมันเริ่มมาจากว่า เราก็คิดชื่อโรงแรมด้วยเนาะสุขีนิรันดร์อะไรเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
อยากหาเลขห้องที่มันน่าจดจำด้วย แล้วก็พอหนังเรื่องนี้มันพูดถึงการวิ่งหนีผีกันนะฮะมันก็เลยมีความแบบคิดถึง คิดถึงผมคิดถึงสี่คูณร้อยก่อน
อืม
สี่คูณร้อยคือการวิ่งสี่คูณร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นแบบ เอ้ยสี่หาเลขที่มันเหมาะก็เป็นสี่ศูนย์สี่ส่วนอาไทยเขาบอกว่าถ้าเป็นสี่หนึ่งสี่มันจะเป็นสุดคูณอะไรเงี้ยครับแต่
อ๋อ
เล่นให้ได้แค่นี้จริงๆพี่ไม่มั่นใจขอโทษขอโทษนะ
แล้วพี่ก็พูดผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันอ่ะ
โอเคโอเคประมาณนั้นครับผม
อ่า teaser ออกมาแล้วมันว่าด้วยเรื่องอะไรคะที่มัน
ครับ จริงๆถ้าพูดกันจริงๆมันก็เป็นเรื่อง ผมพูดได้แค่ว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในโรงแรม
ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นเรื่องของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีความ ใช้คำว่าอะไรแปลกประหลาดและพิเศษมี character ที่ต่างกันแล้วก็จับทุกคนโยนเข้าไปเจอกับ สถานการณ์ครับ
เขาบอกว่าถ้าพูดเยอะให้ตบปาก
อ๋ออ๋อโอเคหมายถึงนี้หรือเปล่า
อ๋อ ง้าง ง้างไว้เหรอ
อ๋อ อ๋อโอเค
อ๋อเก็บไว้อยู่
จับหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งไปเจอกับผี
ค่ะ
แล้วก็เกิดมหกรรมความสนุกขึ้นนะครับเป็นเป็นเหมือนเราเข้าไปอยู่ใน บ้านผีสิงที่มันจะมี ไม่ทันระวังตัวครับเดี๋ยวตลกเดี๋ยวผีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งใน teaser ก็เฉลยบางอย่างว่า อันนี้เชื่อได้ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆ teaser นี่
อ่า
เออ
เอา
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ายังมีอีกเยอะครับยังมีอีกเยอะครับ
อ๋อค่ะ
แสดงว่ามันต้องเป็นหนัง
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไร
อ๋อ
มันต้องเป็นหนังวิ่งหนีผีที่ต่างจากวิ่งหนีเรื่องอื่นใช่ไหมคะพี่เสือ
ครับผมก็เป็นหนังวิ่งหนีผีที่ที่เราตั้งใจว่าให้มันเป็นหนังที่แบบผมคิดว่าผมเป็นสมมุติผมเป็นพ่อครัวผมเป็นคนที่ผมอยากให้ทุกคนได้กินเยอะๆครับอิ่มๆมีอาหารหลากหลายแบบต้องแต่ละคนต้องโดนสักแบบหนึ่งแหละฮะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่า
แสดงบ้าง
อ่ะครับ
ครับ
คนคนไหนต้าเหนิง
คนไหนต้าเหนิง
อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อ
ซ้อมเสียงมานะคะ
อยากรู้รู้สึกยังไง
ต้าเหนิง
การที่เป็นอย่างนั้น
ชินแล้วค่ะพี่ปุ๊กกี้เล่น
อ๋อ อันนี้ complain นะ
แรงมาก
อ่าเชิญ
มาเปิด
ใน teaser เห็นแล้วว่าเป็นเป็นผี
ค่ะ
อันนี้มันแน่นอนหรือยัง หรือว่าแกง
เออก็เชื่อได้ประมาณหนึ่ง
เออ
เราเราเราต้องเคร่งขรึมใช่ไหมในเรื่องเป็นแบบ
ใช่ก็หนูพยายามตลอด แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะ
ก็คือกดกดดันรับบทรับบทนี้กดดันเพราะว่าต้องกั้นขำ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ทำใจเตรียมใจแต่แรกก็พยายามแบบเอาตัวเองไปให้มีคนกันเยอะๆก็ยังพลาดอยู่ดี
แล้วจบเรื่องนี้ภูมิคุ้มภูมิคุ้มกันเยอะขึ้นไหมคะ เรื่อง
คิดว่าไม่เพราะว่าอยู่บนเวทีสัมภาษณ์เมื่อกี้ก็คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะขำแล้วก็ยังขำอยู่
เออ
มันมันมันสนุกแค่ไหนคะเป็นผีเรื่องนี้
จริง ๆ อยู่ในกองพวกเราสนุกกันมากๆค่ะสนุกเกินเบอร์จนบางทีก็ทำงาน late ไปบ้าง ก็เลยคิดว่าคนดูก็น่าจะสนุกเหมือนกัน
เออ
พระเอก
คนไหนพระเอก
เต๋อคะ
มีสองคนพระเอกพระเอกมีสามคนสี่คน
ใช่ใช่
เป็นกลุ่มกลุ่มพระเอกครับ
อ่า
เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ
เป็นไงบ้างคะ
เราเป็นเป็นบอยแบนด์ T-Pop
เลย
ครับก็จริงๆแล้วเป็นเป็นสี่คนที่ผมรู้สึกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกัน อย่างอาไทยก็ไม่ได้เจอกันนานเจอตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยกลับมาร่วมงานก็น่ารักเหมือนเดิมเนาะอาไทยนะ
ค่อยไปชมกันนะ
อย่างพี่นุ้ยก็คืออาจารย์ที่แบบเหมือนแบบอยากเจออยู่แล้วครับ อย่างต้าอู่นี่ไม่เคยเจอแล้วพอเจอก็รู้สึก ดีใจ ดีใจ
เออเว้นนานจัง
มีจังหวะนึกคิดแล้วเขาไม่ค่อยเชื่อ
ใช่ดีใจที่ได้เจอครับ แล้วก็กลายเป็นจริงๆมันกลายเป็นความผูกพันด้วยนะ คือพอจากการหนีผีกันตอนถ่ายทำเนี่ยทุกวันนี้ก็คือแบบพอหนีออกมาด้วยกันแล้วมันก็เกิดเป็นสายสัมพันธ์ระหว่างกันสี่คน
ก็คือวิ่งด้วยผูกพันไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ
เมื่อกี้แต่งหน้าอยู่ห้องก็ยังเออ video call หากันอยู่เลย
ครับ
เราอยู่ห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกัน
ห่างกันเมตรครึ่ง
ใช่
กดกัน
โอเค
ต้าอู๋
ต้าอู๋ก่อนแล้วกันค่ะต้าอู๋
ครับ
อ่ะเตรียมเลยพี่ปุ๊กกี้พูดเยอะ
หนังเรื่องนี้มัน
ภาพยนตร์เรื่องแรกของเราในชีวิต
ในเรื่องแรกสนุกแค่ไหนเห็นบอกว่าแบบ ฮาตลกขำได้ซ้อมมุกกับพี่ๆเขาเยอะแยะไปหมด
สนุกมากผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเหมือนกับการที่ผมได้ไปได้ไปดูแบบ performance ของแบบนักแสดงที่เขามากฝีมืออะกับตา ผ่านผ่านตัวละครของเราอ่ะคือผมต้องบอกว่าในในขณะที่ผมเล่นเองอ่ะผมสนุกจนจนแบบผมแทบจะลืมตัวเองไปเลยอะครับใช่บางที
ลืมบทลืมบทด้วยลืมบทลืมบทด้วยบ้างบ้าง
แต่ว่ามัน
ใจด้วย
น้อยใจด้วยบางทีก็ไม่ได้เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เปลี่ยน
แต่ว่า เราอย่าพึ่งซีเดี๋ยวเขารู้หมด
เออโอเค
รู้อะไรคำเดียว
เอาต่อเชิญครับเชิญครับ
แล้วคือมันมันรู้สึกดีครับเพราะว่าในในในระหว่างการถ่ายทำมันมันได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยถ่ายภาพยนตร์มาก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นผมเป็นคนที่ดูหนังหนังผีตลกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเรื่องนี้มันจะตลกด้วยด้วยไม่ใช่แค่มุกตลก แต่มันจะตลกด้วยเหตุการณ์ มันจะตลกด้วยด้วยเนื้อเรื่องของมันและอีกอย่างหนึงมันมันไม่ได้แค่แบบเออมันจะผีอย่างเดียวนะจริงๆมันมีเนื้อเรื่องของมันต้องรอติดตามดู ใช่แล้วแค่อยากจะบอกว่าสำหรับวันเนี้ยที่พี่ๆสื่อมวลชนมาหรือทุกคนมาเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าบ้านเราเปิดให้ทุกคนเข้ามาที่โรงแรมคุณอาจจะเฮ้ยอาจจะไม่รู้ ต้องคิดเอา
เฮ้ย เฮ้ยอะไรฝากตัวเอง
ฝากสักทีนึงฝากสักทีนึงอะ
เรา ปรมาจารย์อาจารย์ของพี่นุ้ยค่ะ
คนนี้อาจารย์คนนี้อาจารย์
มุกในเรื่อง เรื่องนี้มันศาสตร์มุกนอกเหนือบทไปเยอะไหมคะ
อ๋อก็มีจริงๆบทเขาแข็งมาอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็มาเสริมใส่ เขาเรียกอะไร inner energy เข้าไปอีกนะครับ ผมว่าเรื่องนี้ที่มารวมกันได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ เราต้องทำบุญร่วมกันมา ไม่ใช่บุญธรรมดาต้องทำบุญถาวรด้วย
นี่
และเรื่องนี้ต้องยิ่งใหญ่เพราะเรามีบิ๊กซี เอาเหอะรายได้ต้องสูงปี๊ดไม่มีตกเพราะเรามีนกแอร์ ต้องอิ่มกับความฮาเพราะเรามีมาม่า แล้วก็อันดับหนึ่งรายได้เพราะมีช่องวัน
อย่าอย่าให้รู้นะว่าเขาให้ gift voucher ซื้อกระเบื้องฟรี อย่าให้ผมรู้นะ
ซ้อมบ้านใหญ่เลย
อันนี้คือตัวอย่างมุกที่จะอยู่ในเรื่อง
ไม่เตรียมตอนไหน
สนุกสนุกครับ
พี่ค่ะเรื่องนี้เหมือนมาน้อยแต่มานะ
ใช่
มาน้อยแต่มานะ
ความยากก็คือว่าจะทำยังไงให้คนแยกออกระหว่างกี้กับต้าเหนิง ไม่ใช่ค่ะ ระหว่างว่า คนหรือผีมากกว่า ก็เป็นจริงๆปกติไม่อย่างที่บอกว่าไม่รับภาพยนตร์ผีอยู่แล้วเพราะว่ากลัว แต่อันนี้เห็นบทแล้วปุ๊บเป็นบทที่อ่านแล้วนั่งหัวเราะคนเดียวในบ้าน ก็เลยอุ๊ยไม่ได้แล้วเราเป็น จี ดี เอ เป็นพี่ยอดด้วย ก็เลยโทร รับค่ะ สามวินาทีรับเลย อยากให้ชม
ครับ
ย้อน
ย้อนซะหน่อยย้อน
ย้อนการันตี
ครับก็สนุกครับสนุกทุกทุกแทบทุกช่วงของมันเลยครับแบบ มีทั้งสะดุ้งมีทั้งสนุกมีทั้งมีความสุขอะไรเงี้ยครับครบรสครับ
ครับผมจริงๆสนุกมากบรรยากาศในกองก็สนุกมาก แม้กระทั่งบรรยากาศที่เราถ่ายภาคสองกันต่อ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
ปาก spoil โม้ซั่วอีกแล้ว
ครับผม
เขาคิดว่าจริงนะ
ใช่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 
นักแสดงคนอื่นนะเล่นหนังผีนะเราไม่รู้เป็นไงนะ แต่ในเรื่องนี้ดูที่อาไทยอ่ะตีลังกาหนีผี
เอออ่ะงั้นเชิญ
เก็บเก็บไว้ดูหนังดีกว่า ครับผมต้องต้องบอกว่าผมผม happy มากที่ได้ถ่ายเรื่องนี้ แต่ต้องบอกว่าของเราคือ สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันนะครับ เมื่อกี้มีคนมาถามบอกว่าเอ้ยมาเปิดตัววิมานหนามสองเราบอกเฮ้ยผมไม่ใช่เจฟชาร์เตอร์ผมบอกอย่างนี้ อาจจะละไม้ต้องบอกไว้ก่อน
ตอนซ้อมก็เล่นเอาจริงก็เล่น
เขาลือกันให้แน่ ต้องบอกว่า เราสนุกมาก
ขยันเลย
แล้วจริงๆผมดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับ จี ดี เอส ในรอบ สิบสอง ปี ต้องบอกว่า จี ดี เอส สำหรับผม เป็นเหมือนบ้านและครอบครัว แต่ผมก็ไม่รู้ว่า สิบสอง ปีที่ผ่านมาผมทำอะไรผิดเขาไล่ผมออกจากบ้าน แล้วเหมือนไปปล่อยผมไปโตอ่ะจนทุกวันนี้เขาก็เอ้า กลับมากลับมา ครับผมก็ได้กลับมาในรอบ สิบสอง ปีก็ดีใจมากๆครับผม
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ยอดฝากแล้วกันค่ะ
พี่ยอดครับ
โปรเจกต์นี้การได้มาร่วมงานกับ จี ดี เอส แล้วก็ทีมนักแสดงที่ร่วมกับที่แบบแน่นปึ้กมากๆค่ะพี่ยอด
ครับก็ฝากด้วยพอดีเป็นเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนุกมากๆแล้วก็ได้ได้ทำคือทำหนังมาหลายเรื่องก็จริงครับแต่ว่าได้ทำช็อตและบางอย่างในฝันจริงๆมีอยู่สามอันนะครับที่ที่มีช็อตบางอันคืออยากให้ไปดูมีช็อตอันนึงที่ ตอนที่ผมเป็นผู้กำกับใหม่ๆเนี่ยมันมีช็อตนึงที่ผมทำไม่ได้และเสืออยากทำพอดีเลยเขาทำได้
พูดได้ไหมคะ
ไม่ได้อยากอยากให้ไปดูครับอยากให้ไปดูอันที่สองก็คือฉันทวิทย์ครับ
เฮ้ย เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ผมอะ อยากหาวิธีเล่นบาสกับเขามานานแล้ว
เล่นหนัง
ไม่เล่นไม่ได้
แต่ว่าพอพอมาได้ร่วมงานกันผมรู้ว่าร่วมงานดีกว่าเล่นบาส ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ จี ดี เอส ครับรู้สึกขอบคุณมากๆที่ได้ร่วมงานกับ จี ดี เอส ครับ
ครับผม
อินเสิร์ตกันนะคะ